วันนี้เราเข้าป่ามาดูลูกหม่อน ว่ามันสุกหรือยัง เฮ้ยไม่ใช่มันวายแล้วเหรอ ขอชิมหน่อย โดนใช่ <laughs> ปกติแล้วเนี่ยหม่อนขาวมันจะสุกก่อนนี่หม่อนดำ อุ้ยทุกคนมันสุกไปตั้งนานแล้ว ดูดิมันร่วงเต็มเลย
Non ci
ที่พื้นเพียบเลย
quelli guardano.
ตายแล้วแล้วหม่อนขาวจะเหลือไหมเนี่ย นี่งอมมากเลยอ่ะ
Allora, l'occhiolino c'è.
ว้ายหวานเจี๊ยบเลย
L'occhiolino c'è, guarda, guarda.
ไม่จะไปเก็บหม่อนขาว นู่นหม่อนขาวอยู่ข้างหน้านู่น หม่อนขาวมันจะหวานมาก แต่เราเจอหม่อนอะไรเราก็เด็ดชิมไปเรื่อยๆ อร่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ย คาปริโอโล
Dove?
เอลาเออันดาตัวละ
Non so,
กวางหรือเก้งอะ เก้งตัวเล็กๆเพราะกวางตัวมันจะใหญ่มาก โอ้ยลูกมัน โอ้ยเต็มเลยเต็มเลยเพลิดเพลินละเราวันนี้ เฮ้ยมันสูงมาพักใหญ่แล้วว่ะดูสิ ตามพื้นดำๆนี่ลูกหม่อนทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นแหล่งอาหารของสัตว์ป่าเลยนะ ที่แถบนี้นะคะมันอยู่ติดภูเขามันก็จะมีสัตว์ป่า ลงมาหากินผลไม้เนาะ เราชิมไปเรื่อยๆจุดมุ่งหมายของเราอยู่ที่หม่อนขาว เฮ้ย หมดหรือยังเนาะ ตายมันสุกมาพักใหญ่แล้วอะ นั่นต้นหม่อนขาวอยู่ข้างหน้า ดูตรงนี้เป็นพวกเลย
Non ci sono.
นี่ไง สวัสดีค่ะทุกคนนี่นะคะหม่อนขาวตรงหน้า นี่ชิมเลย หวานมาก หม่อนขาวนี่หวานที่สุดเลย ลูกมันเล็กกว่าแล้วก็หวานเจี๊ยบเลยอะ เว้ยแตะเท่านั้นร่วงเลยงอม ยัง ดูสิแค่เอานิ้วไปจับเนี่ยร่วงเลย หล่นใส่มือ ได้มาแล้ว หม่อนขาวหวานหวาน กำแรกของปีนี้นะคะ ดูพวงนี้ เข้าปาก หวานมาก โอ้ย คือล่วงเอาล่วงเอาอ่ะ หวานมาก หวานเจี๊ยบหวานแสบคอ โอ้ยหล่นอีกแล้ว แตะอะไรไม่ได้เลย อุ้ย โอ้ย หม่อนขาวนี่นะถ้าใครชอบผลไม้รสหวานนะคะ จะชอบมากเลยรสชาติหวานเจี๊ยบอะ งอมแล้วมันจะ นิ่มมากนะคะแล้วก็หลุดได้เองเลย แค่ไปแตะมัน มันก็หลุดแล้ว อยากให้ทุกคนมาชิมด้วยจังเยอะมาก แทบไม่มีใครเก็บกินเลยอะ พอแล้วนะคะหม่อนขาว ได้เยอะเหมือนกันนะโหหวานแสบคอเลยอะเดี๋ยวเราจะไปเก็บหม่อนสีดำสีม่วงกันบ้างนะคะ ฉันอยากแวะกินเธออีก เดี๋ยวกินสีอื่นไม่เข้า งอมมากเลย น้ำไหลออกมาเลยอะ หวานดิหวานเจี๊ยบมาก ลูกนี้ไม่น่าจะหวานเจี๊ยบเพราะว่ามีแดงๆหน่อยๆเชื่อไหมทุกคน ไม่ต้องคิดอะตอนแรกบอกคิดจะหยิบเข้าปาก หยิบเข้าปากแล้ว โอ้ ต้องค่อยๆจับ หล่นกันตุบตับตุบตับ โอ้ตรงนี้เป็นพวงสวยเชียว มันซ่อนอยู่ข้างหลังนี่ แล้วตรงนี้ก็เป็นลูกพลัมนะคะ พลัมป่า ยังไม่สุกเลย อุ้ยดกมากเลย พลัมป่าดกทุกปี มันดกมากอ่ะโหดู คือมันหล่นเกลื่อนกลาดเต็มไปหมดเลยทุกคน
Io mi sono troppo maturo.
ดูซ่อน เอาลูกแบบนี้ไปปนด้วยที่แบบว่า ยังไม่งอมจัด นี่แบบนี้ ผู้ช่วยที่น่ารัก ตาเอ๋
Mm?
น่ากินไหมทุกคน น่ากินหรือน่ากลัวเนี่ยดูมือ เต็มแล้วนะคะพอก่อนนะวันนี้เดี๋ยวไว้มาเก็บใหม่นะคะ มันดกมากอะ่ะแล้วมีเยอะมากๆนะคะ เดินมาเจอตรงนี้ ทุกคนสีนี้ก็มี เป็นสีออกม่วงๆดำๆนะคะม่วงเข้มแล้วลูกยาวๆคนละพันกับไอ้ลูกเล็กๆม่วงๆ อร่อยอีกแบบอะ โอ๊ย ไม่ออกจากป่าพอดี โหพันธุ์นี้อร่อยมากเลยทุกคนคือรสมันเปรี้ยวอมหวานนะคะมันไม่หวานเจี๊ยบแล้วก็ไม่เปรี้ยวมากอะรสชาติกำลังดีเลย ลาทุกคนไปก่อนนะคะเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะคะว่ากุ๊กไก่จะเอาลูกหม่อนพวกนี้ไปทำอะไรขอโทษนะที่ไม่สุภาพ เห็นไหมกินไปไม่เยอะลิ้นไม่ค่อยดำแต่ขอนี่เข้าปากก่อนอร่อยมาก กลับมาถึงบ้านนะคะ ก่อนที่จะทำอย่างอื่น ให้ทุกคนดูอย่าว่าไม่สุภาพนะว่าให้ดูเท้าให้ดู เจ้าดอกหญ้าชนิดนี้นะคะ ที่เอาออกมาแล้วเป็นกองโหเป็นกองใหญ่เลยนะ ตรงนี้นะ จาก รองเท้ากับถุงเท้าข้างหนึ่งขากางเกงข้างหนึ่งกำลังจะเอาออกจากขากางเกงข้างที่สองทุกคนเห็นไหมมันเข้าไปถึงข้างใต้เลยนะ หญ้าตัวนี้ดอกหญ้าตัวนี้มันอันตรายนะคะ เคยเข้าจมูก RS เอาแบบเอาออกไม่ได้อะต้องไปให้หมอดูดออกนะ เพราะว่าเจ้าหญ้าชนิดนี้นะคะ มันคล้ายๆเขาเรียกอะไรนะเหงือกปลาหมอหรือเปล่า ที่มันมีแต่จะไปข้างหน้า ถ้าเราลูดย้อนหลังเนี่ยมันจะติดนะคะ เนี่ยถ้าเราลูบไปเนี่ยหัวมันอยู่ตรงเนี้ยเมล็ดมันเนาะ เราลูบอย่างเงี้ยเราลูบได้เห็นไหมแต่ถ้าเราลูบย้อนหลังเมื่อไหร่มันติดเห็นไหมมันติดตรงนี้เลย อันตรายมากนะคะเนี่ยเข้าไปในตาแมวใต้หนังหมาแมวนะ ต้องเอาไปให้หมอออกให้ในแต่ละปีนะคะ เนี่ยดูเหอะทุกคนมันจะเข้าไปในกางเกงนะนี่เดี๋ยว แกะให้ดูนะคะ นี่ขนาดใส่ถุงเท้าไว้ข้างในนะ มันมาถึงข้างใต้ฝ่าเท้า แล้วเข้าไปในกางเกงนี่ พอเวลาเราเดินเราขยับเนี่ย มันก็จะค่อยๆเลื่อนเข้าไปเลื่อนเข้าไป เข้าไปถึงด้านใน เห็นไหม ร้ายกาจมากอ่ะ คราวนี้เราก็จะมาล้างหม่อนของเรา เดี๋ยวเทไงเนี่ย ค่อยๆเทลงไปค่อยๆเทลงไป โหแน่นชามกระมังเลย เดี๋ยวจะเลือกสีขาวออกมานะคะ สีขาวนี่ จะเอาไว้กินสดๆ ล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้ก็จะมาคั้น เอาน้ำมัน เพราะว่ามันจะมีก้านเขียวๆ ถ้าเรามานั่งรูดนี่แบบนานมากเลยนะ จะใช้ที่ บดมะเขือเทศตัวนี้นะคะ ตัวเนี้ยใช้สำหรับบดมะเขือ เอ้ยไม่ใช่มะเขือเทศ มันฝรั่งไว้ทำมันบดนะคะ ก็จะใส่ลงไปในนี้ ไม่เคยทำเหมือนกันนะ ไม่เคยใช้เหมือนกัน โอ้ยไม่รู้จะได้ไหมเนี่ย หางแกก็ยาวเหลือเกินนะ อ่ะ ลองดูเนาะ บีบใส่หน้าว่าเอ้ย ได้ผล ได้ผล ได้ได้ได้ ใช้ได้ ใช้ได้ คั้นมาได้หม้อหนึ่งเรียบร้อยแล้ว อุ้ยได้เยอะเหมือนกันนะนี่ คราวนี้ก็จะมาต้มนะคะ ต้มให้เดือดประมาณสัก 2-3 นาทีก็ปิดแก๊ส
Te l'ho detto, è forte, va.
สีสวยมากเลยอะเดือดแล้วโว้ ปิดเลยค่ะที่รักขอบคุณค่ะ ใช้ได้แล้วนะคะเดี๋ยวรอให้เย็นแล้วก็มากรอกใส่ขวดหอมไหม
Senti odore.
งั้นๆเนาะกลิ่นไม่ค่อยหอมเท่าเขาเรียกอะไรอะพวกเบอร์รี่ป่าเท่าไหร่แต่ก็โอเคนะแล้วผลไม้พวกนี้สีม่วงสีแดงเนี่ยมันมีสารไลโคปีนซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะที่เป็นสารเขาเรียกอะไรชะลอความแก่ ยับยั้งการก่อมะเร็งแก้โรคหัวใจแก้หลอดเลือดอุดตันอะไรประเภทนี้นะคะ และการผ่านความร้อนแบบนี้นะทำให้สารไลโคปีนมีจำนวนเพิ่มขึ้นนะคะไม่เหมือนกินสดนะกินสดจะได้พวกวิตามินซีวิตามิน B อะไรพวกนั้นมากกว่าแต่วิตามินซีวิตามิน B เนี่ยพบได้ทั่วไปนะคะแต่ว่าไลโคปีนเนี่ยนะนี่แหละเน้นๆเลยนะคะนี่ ดื่มทุกเช้าและก่อนนอนรับรอง เป็นอมตะ พร้อมดื่มนะคะมีคนลองไปแล้วนี่ สีสวยมาก